นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัจเชวะกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว นะหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา
ตัวใหญ่ๆก็ได้
ติ ลำดับต่อแต่นี้ไปญาติโยมทั้งหลายที่ได้ฟังธรรม ฟังภาษาธรรมะ พระก็จะพูดภาษาธรรมะการแสดงธรรมเช่นเดียวกัน ทีนี้ปัญหาตามมาก็คือว่า คำว่าธรรมะคืออะไร ฟังแล้วได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง ถึงชอบฟังกันนักหนา ถ้าเป็นกับพระด้วยแล้วเจอหน้าที่ไหนเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เอะอะก็ธรรมะทุกทีเลย เห็นพระเมื่อไหร่ก็ธรรมะธรรมะอยู่นั่นแหละ แสดงว่าธรรมะจะต้องมีประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราสนใจอยากจะฟังอยู่ตลอดเวลา การฟังมันมีอยู่หลายเสียงนะโยม มีอยู่หลายเสียง ไอ้แต่ละเสียงนั้น เอาใจเราไปเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจะมีสภาพจิตของเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างในแต่ละเสียงนั้น เสียงบางเสียงฟังแล้ว จิตใจของเราเป็นอย่างไรบ้าง บางทีเกิดอาการตกต่ำ หมดคุณภาพหมดคุณค่าทางจิตใจ เช่นเกิดความโศกความเศร้าความเสียใจความน้อยใจเกิดความโกรธความแค้นขุ่นเคืองต่างๆนานา โดยเฉพาะการได้ยินข่าวว่า คุณแม่อะไรนะนามสกุลสานนท์ อ่าคำนี้พอได้ยินปั๊บใจเราตกทันทีเลยใช่ไหม ใจที่มีคุณภาพมีคุณค่าสูงแค่ไหนเมื่อได้ยินคำนี้ขึ้นมาใจมันจะวูบตกลงทันทีเลย ใจอย่างนี้ไม่มีคุณภาพบางทีอดรนทนไม่ไหวร้องห่มร้องไห้ไปก็มี นี่คือเสียงหนึ่ง อีกเสียงหนึ่งฟังแล้วบางที ทำเกิดอาการโกรธเคืองขุ่นแค้นอาฆาตอะไรต่างๆจิตลักษณะดังกล่าวนี้ก็ตกต่ำเช่นเดียวกันคือจิตที่ไม่มีคุณภาพเลย จิตอย่างที่สอง เมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ธรรมดาธรรมดา จะว่าดีขึ้นก็ไม่ดีจะว่าต่ำลงก็ไม่ต่ำธรรมดาธรรมดาเช่นเสียงอย่างไร เช่นเสียงอย่างที่เราคุยกันวันต่อวันเจอหน้ากันเจอที่ไหนทักทายพูดคุย สนุกสนานเฮฮา ก็แล้วแต่ จิตใจที่ได้ยินเสียงเหล่านี้จะไม่เกิดสภาพอะไรดีขึ้น แล้วก็ไม่ตกต่ำลง ฟังแล้วก็ธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่อีกเสียงหนึ่งเมื่อเราฟังแล้ว จิตใจมันฟู คือจิตใจมันสูงขึ้นมีคุณภาพ คิดถึงค่าคิดถึงประโยชน์ที่จะพึงกระทำที่จะพึงปฏิบัติแม้แต่การพูดก็ดี ถ้าคนที่มีเสียงสามารถจะยกฐานะจิตของเราให้สูงขึ้นได้ คนนั้นไม่ว่าจะไปในที่ไหนๆ การจะแสดงออกด้วยกายด้วยวาจาก็จะตระหนักถึงคุณค่าคุณภาพ ของตนเองอยู่เสมอ คนที่มีความตระหนักในใจอยู่อย่างนี้เพราะชินชา เคยชินกับเสียงที่เราคิด ว่าทำยังไงจะยกฐานะจิตของเราให้สูงขึ้นได้ คนที่มีจิตใจสูงนี้แหละ มันจะมีอยู่กับคนอีกพวกหนึ่งเท่านั้น มีอยู่กับพวกเดียวในบรรดาสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ คือใคร มนุษย์ ใช่ไหม มนุษย์ก็แปลว่าผู้มีใจสูง บรรดาสัตว์อื่นๆมันก็มีหูเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นควาย มันก็มีหู แต่ว่าการที่จะเฟ้นคำพูดเพื่อยกฐานะจิตใจของตนเองนั้น ไม่เหมือนมนุษย์เลย ยินอะไรก็ได้ยินเท่านั้น แต่คนนั้นถ้าหากรู้จัก เลือกเฟ้นในการสดับตรับฟัง ก็จะเป็นการมาอบรมบ่มนิสัยจิตใจของตนเองนั้นให้มีฐานะสูงขึ้น เสียงนั้นไม่มีเสียงใดเลยเสียงที่ไหนเลย จะดีเท่ากับเสียงธรรมะ เสียงธรรมะ พอมาพูดถึงตรงนี้ก็มีคนอาจจะตั้งข้อสงสัยขึ้นมาอีกทีว่าธรรมะนั่นคืออะไร บางคนก็ตอบว่าธรรมะคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครจะตอบอย่างไรก็ตาม แต่แท้ที่จริงคำว่าธรรมะธรรมะ คือความจริง คนเราอยากรู้ความจริงไหม ความจริงถ้าเรารู้ถ้าเรามีอยู่ในใจของเราสมบูรณ์แล้ว มันจะบำบัดสิ่งเลวร้ายบางสิ่งบางประการจากใจของเรานั้นให้หมดไป เราก็จะสบายใจเป็นอิสระ ไอ้ปัญหาชีวิตของคนมันมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง นั่นก็คือความทุกข์ ทุกข์คือปัญหาของชีวิต พวกเราเกิดความกลัวกลัวต่อความทุกข์อันนี้คือสัญชาติของคน กลัวกันทั้งนั้นแหละ บางคนก็อยู่บ้านไม่ติดก็เสือกก็สนไปทุกหนทุกแห่ง เพราะกลัว กลัวอะไร กลัวจะยากกลัวจะจนกลัวจะโง่เขลาเบาปัญญากลัวจะไม่สวยไม่งามกลัวอะไรต่อมีอะไรสารพัด คนเราก็วิ่งเต้นหาเพื่อบำบัดความกลัว ในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น แต่แล้วการแสวงหาของเราทุกอย่างทุกประการนั้นก็ไม่ได้รับความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะอะไรเพราะมันคลาดจากความจริงที่เราจะพึงรู้พึงเห็น การปฏิบัติการกระทำบางทีอาศัยความขยันขันแข็งตัวเป็นเกลียว แต่จนแล้วจนรอดนะปีทั้งปีก็ไม่ได้ความสำเร็จเหมือนอย่างใจคิด โยมคิดว่ามันมาจากไหน โดยเฉพาะยุคใหม่สมัยใหม่นี้ เขาจะหนักเน้นเอาจริงเอาจังคือสติปัญญาความเฉลียวฉลาด ก็เลยวิ่งเต้นหาความรู้ศึกษา รู้ไม่รู้เรื่องอะไรก็คือรู้เรื่องความจริงนั่นเอง งานเดียวกันขยันเท่ากันแต่อีกคนหนึ่งทำเท่าไหร่ก็เท่านั้นยิ่งจะตกต่ำลงไป แต่กับอีกคนหนึ่งขยันขันแข็งเท่ากัน งานเดียวกันนั่นแหละแต่ทำไปแล้วได้รับความสำเร็จ อันนั้นก็สำเร็จอันนี้ก็สำเร็จ ก็เลย ความปรารถนาความตั้งใจก็ยิ่งจะภาคภูมิใจตนเองยิ่งขึ้น ข้อนี้ไม่ใช่ที่ไหนเลยก็คงเป็นตัวเดียวเนี่ย เพราะ ความรู้ของเรานั้นมันแตกต่างกัน แตกต่างกันไม่เท่ากัน คนที่จะรู้ ไม่จริงก็มีคนรู้จริงก็มี เพราะฉะนั้นการได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าพระองค์จะสอนในเรื่องของความจริงทุกประการ ความจริงที่พระพุทธเจ้าว่านั้น หมายถึงเรื่องอะไรนะ เรื่องที่เป็นหลักที่พระองค์ทรงสอนคือเรื่องอะไร ธรรมะเป็นวิชาหนึ่ง ซึ่ง ว่าด้วยเรื่องราวของชีวิตโดยตรง คนเราไม่รู้ความจริงของชีวิต บางทีก็ตกอยู่ภายใต้ความกลัวตลอดเวลา ตกอยู่ภายใต้ความกลัวตลอดเวลา ไม่รู้ความจริงในชีวิตของตนเอง เช่น การเจ็บไข้ได้ป่วย อะไรต่างๆเราก็กลัวกันเหลือเกิน กลัวทุกคน เพราะอะไรเราจึงไปกลัวในสิ่งเหล่านั้นเพราะเราไม่ยอมรับความจริงนั่นเอง ไม่ยอมรับความจริง อาชีวิตเราเกิดมามีรูปมีร่างมีหน้ามีตามีแขนมีขา คนเราไม่รู้ความจริงว่าสิ่งเหล่านี้มันมาจากไหน พอมันเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ไปยึดว่าของเราใช่ไหม แขนเรานะขาเรานะ เนื้อหนังมังสาอะไรทุกอย่างเป็นของเรานะ มันเป็นของเราจริงหรือเปล่า จริงไหม ถ้าเป็นของเราก็หมายความว่าเราเป็นเจ้าของ สังขารเหล่านี้รูปร่างกายเหล่านี้ถ้าเราเป็นเจ้าของจริงๆแล้ว ทำไมท่านไม่สั่งงานมันให้ได้อย่างใจเราเล่า เช่นยังไง เจ็บก็ห้ามเขาหน่อยสิอย่าเจ็บนะของกูนะ ปวดก็สั่งเขาสิอย่าปวดนะอันนี้มันของเรา เนี่ยคุณคุณเราลืมไปอีกแล้ว สง่าใช่ใช่ ใช่ไหม สง่า สง่าสานนท์นามสกุลเดิมเขาเจียมรำเนาะ แต่มามาทุกครั้งเจอหน้าคุ้นเคยกันดีคุ้นหน้าคุ้นตามาวันนี้หาย แล้วพวกเราเป็นไงใจหายเหมือนกันใช่ไหม ใจหายเหมือนกัน บอกว่าอยู่ด้วยกันหลัดหลัดพลัดพรากไปเฉยๆโดยไม่มีใครคาดฝันไม่มีใครคิดถึงว่าจะเป็นไปถึงขนาดนี้ ไอ้สาเหตุก็เพราะว่า มันไม่ใช่ของเราเลย ถ้าเป็นของเราบ้าง เราก็จะห้ามปรามเขาไว้ก่อน อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวก่อนนะ ปีหน้าได้ไหม ปีใหม่ดีไหม อันนี้เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรมาจากไหน เพราะฉะนั้น เมื่อเราไม่รู้ความจริง เราก็ไปตกอยู่ภายใต้ของความกลัว เมื่อเราทำอะไรคิดอะไรพูดอะไรไปด้วยอำนาจของความกลัวนั้น แน่ใจไหมว่าจะพูดถูกความจริง ตัวสั่นงันงกตกอกตกใจพูดผิดพูดถูกใช่ไหม ถ้าเราศึกษาให้ดีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทำมาหากินด้วยอาชีพต่างๆก็พยายามที่จะศึกษา ทำยังไงเราจะทำงานทำการนั้นได้ถูกต้อง เมื่อทำได้ถูกต้องแล้ว ความสำเร็จก็ย่อมจะเกิดขึ้น แม้ในเรื่องของสังขารของคนเราถ้าเรารู้ความจริงเมื่อถึงคราวที่มันต้องมีอันเป็นไปเช่นอย่างนี้ เราก็ ทำใจได้ เขาเรียกว่าปลงใจได้ง่าย ว่าอ๋อลักษณะดังกล่าวนี้เป็นธรรมดาของสังขารทั้งหลายทั้งปวง ใครเกิดมาแล้วต้องเป็นอย่างนี้ <coughs> เป็นอย่างนี้ เราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่า การจะเจ็บการจะปวดการจะล้มหายตายจากนั้นมันกำหนดว่าเป็นเวลาไหน เราไม่สามารถที่จะรู้รู้ล่วงหน้าได้ เพราะฉะนั้นการรู้ความจริงในเรื่องอย่างนี้ไว้ก่อน ก็เพื่ออะไรเพื่อต้องการมาทำใจของเราไว้ ทำใจของเราไว้ การได้ทำใจไว้ก็คือการเตรียมตัวไว้นั่นเองเมื่อถึงคราวนั้นจริงๆเข้า เราก็ไม่ต้องตกอยู่ภายใต้ความทุกข์จนหนักหนาจนเกินไป เพราะฉะนั้นเวลานี้วันต่อวัน วันต่อวันไอ้เรื่องที่เรารู้ก็รู้อยู่แล้วแต่เรื่องบางสิ่งบางอย่างบางทีเรามองข้ามไป นั่นคืออะไร คือประโยชน์ที่จะพึงได้พึงมี เพื่อความอยู่ดีมีความสุขความเจริญสำหรับชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละวัน ชีวิตของคนเราไม่ได้อยู่นิ่ง มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไปลงท้ายที่สุดก็จะเหมือนกันเหมือนอย่างนี้ทุกๆคนไป เพราะฉะนั้นอนาคตก็ดีอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ตาม อย่าไปคิดอะไรมาก เพียงแค่รู้ไว้เท่านั้นก็พอ เพียงแต่ว่าสิ่งที่จะต้องคิดก็คือเวลานี้ พระพุทธเจ้าเป็นห่วงเป็นใหญ่ถึงทุกๆคนว่าไม่ค่อยสนใจเวลานี้ สนใจเรื่องอะไร สนใจเรื่องว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่ เวลานี้เราทำอะไรบ้าง บางคนกำลังทำอยู่กำลังพูดอยู่แต่ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัว ทำผิดก็ไม่รู้ทำถูกก็ไม่รู้เหมือนจะมาพูดผ่านมาแล้ว บางทีคุยเรื่องอบายมุข เหมือนเมื่อวานเฮฮากันน่าดูใช่ไหม เฮฮากันน่าดู ไอ้คนที่ได้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริง ไอ้คนที่ไม่ได้ก็หน้านิ้วคิ้วขมวด บางทีก็โทษผัวโทษเมียไปก็มี ว่าคุณจะลงห้าสิบแล้วเมียด่าลงยี่สิบแล้ว โกรธกับเมียไปก็มี เป็นอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่รู้ตัวไม่ได้ตระหนักว่าเวลานั้นเราทำอะไรบ้างทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องปัจจุบันนี้สำคัญมาก อะไรที่เป็นประโยชน์พระพุทธเจ้าจะเน้นตรงนี้ อะไรที่มีค่าอะไรที่มีคุณพระองค์จะเน้นตรงนี้เมื่อรู้ตัวว่าเรากำลังทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็เร่งงานนั้นทำการงานนั้นไว้ ให้ได้ประโยชน์ซะ ให้ได้ประโยชน์เพราะอะไรเล่า เพราะ เหมือนอย่างบาลีจะมายกมาเมื่อกี้เนี่ย ว่าอัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว อัจเชวะกิจมาตปังกิจอันใดธุระอันใดที่เป็นประโยชน์แล้วซะรีบเร่งการงานนั้นซะให้สำเร็จประโยชน์แก่ตน เพื่อความอยู่ดีมีความสุขความเจริญไป ประโยชน์ทั้งสองอย่างประโยชน์ปัจจุบันนี้อย่างหนึ่งประโยชน์ในสัมปรายภพอีกอย่างหนึ่งหลังจากเรา ดับขันไปแล้ว ก็ไปหวังประโยชน์ในภายภาคหน้าอยู่น้อยเลย ทำไมพระองค์จึงเร่งว่าให้รีบเร่งเวลานี้เรียบร่งเวลานี้ เพราะโกนชัญญามรณังสุเว ใครเล่าจะรู้ว่าเราจะตายในวันพรุ่ง ไม่มีใครรู้ได้เลย ตายวันไหนเมื่อไหร่ไม่รู้ เมื่อความตายมาถึงเมื่อไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างก็พลัน หมดไม่มีเหลือ ถูกผลาญหมดลูกก็หมดเมียก็หมดนาก็หมดวัวควายอะไรก็หมดไม่มีเหลือแม้แต่ร่างกายเขาก็ยังเอาไปเผาทิ้ง ไม่มีอะไรเหลือทั้งสิ้น เมื่อความตายมาถึงแล้วจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น ประโยชน์อย่างเดียวเท่านั้นเราจะต้องเน้นไว้
ด้านล่างเรียก
บรรดาพญามัจจุราชทั้งหลายเขาบอกว่ามีทหารเยอะแยะเลย
ภาษาไทย
เขาส่งกระจายไปทั่ว วันต่อวันนะบ่นกันเหลือเกินใช่ไหม เพราะพญามัจจุราชแต่เขามีทหารมากเขาก็ส่งไปสะกิดคนนั้นทีสะกิดคนนี้ที แต่ละคนมาโดนสะกิดก็บ่นโอ้ยปวดตรงนั้นโอ้ยปวดตรงนี้แต่กันนั้นยังบอกว่ายังไม่รู้วันตาย เอ๊ะแปลก ไม่รู้เรื่องวันก็เท่านั้นจะเป็นไรไป แต่แน่ๆเขารู้กันทุกคนว่าเราจะต้องตาย วันต่อวันก็ปวดนอนปวดนี่นั่นแหละพวกบรรดาทหารของพญามัจจุราช เขามาสะกิดเขามาเตือน ให้เรารีบเร่งอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ก็รีบทำสิ่งนั้นให้สำเร็จซะ เพราะว่าเมื่อเขามาถึงเมื่อไรแล้ว เราไม่มีโอกาสอีกแล้ว เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอาตมาภาพแสดงธรรมก็คือหมายความว่า เอาบทธรรมะ สั้นๆมาพูดมาคุยให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะคือความจริงที่เราจะต้องศึกษาให้รู้ให้เข้าใจโดยถ่องแท้ รู้อย่างไรรู้ในการดำเนินชีวิตดำเนินชีวิตของตนเองรู้จักชีวิตของตนเองให้ถูกต้อง ว่าพวกเราจะทำยังไงจะได้มีความสุขความเจริญกับเขา จะร่ำจะรวยกับเขา และชีวิตเรานั้นที่แท้จริง ของมันแท้ๆคืออะไร ท้ายที่สุดก็คือความตายนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ ตระหนักอยู่เสมอว่า เราทำอะไรอยู่ วันนี้เราทำอะไรอยู่ถ้ารู้ตัวว่าเราทำผิด ทำชั่ว รีบแก้ตัววันนี้ทีเดียวเลย เลิกเดี๋ยวนี้เลิกทันที อย่าไปอ้างว่าสายนะสายแล้วไม่มีคำว่าสายในการเลิกจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งามกลับมาทำความดีนั้น เป็นโอกาสสำหรับเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็เป็นอันว่า ให้ญาติโยมทั้งหลายเอาธรรมะที่พูดมาเล็กๆน้อยๆนี้ไปประดับสติปัญญาเป็นข้อนึกข้อคิด บางทีมีเกิดมีงานมีการ ก็อาจจะต้องใช้สติปัญญาทุกๆงานทุกการนั้น ถ้าเรารู้ความจริงก็ถือว่า สามารถประคับประคองชีวิตของเราให้ปลอดภัยไปได้ เป็นอันว่าแสดงธรรมก็ขอยุติด้วยเวลาเพียงเท่านี้